คือการ cast เกมนะฮะอะไรมาอยู่กับ
ฟุกซ่าหนึ่งห้าหก
โอเคฮะ เราได้เจอเซิร์ฟหนึ่งฮะ เซิร์ฟไทยฮะ อย่างยาลาเรกา
โอ้โหแปลว่าเกย์เยอะแน่นอนครับ
เข้าเลย
เกย์ม่วงด้วยครับ
อะเฮือ
แบบว่าโดนตุ๋ยดีดิร้องหาพ่อหาแม่เลยครับ
ตึงตึงตึงทิ้งทิ้งอ๋อเล่นซาวแท็กเองนะฮะ โอเคครับ
โอ้บ้านยากจน ตายแล้วแล้วโอ้มาแล้วครับจังหวะนี้
แล้วนี่มันชื่ออะไรฟุก ไอ้ฟุก
โอ้
นี่นี่นี่ไอ้ม่วง
เอ่อ
What the fuck that shit
This Amazing Cat แน่นอนครับ
แล้วทำไมไม่ถึงค้างอยู่นะอ่ะแหลกแหลกแหลก
ถามว่าทำไมทุกท่าน ถามว่าทุกท่าน Amazing Cat คืออะไรครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปพิเศษครับ คุณรอดูกันได้เลย
ฮิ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 
ผมบอกแค่นี้ครับ
รอด้วย
ไปเลยครับ วิ่งยาว วิ่งยาว
What the fuck that shit
No I don't know เร็วๆเลยมึง
ครับ ไม่เจอผีนี่ไม่ฮานะ
โอ้โห สภาพที่แคบอย่างนี้ ใช้วิชาสปินไล่ลาวไม่ค่อยได้ มีเสียงโดน โดนเกมม่วงตุย
โอ้โอ้โอ้ฟุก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 
เอ๊ะ อะไรของคุณนะ
นี่นี่นี่
อ๋อ ไม่ทานเจอคัตตาร์ดแล้วครับ
นี่ไงไอ้เซิร์ฟนี้ไม่ดีฟุกเอาเหอะ
อ่ะ
ฮะเก็บคาตัดไม่ได้
อ๋อ คุณว่าอย่างนั้นเหรอครับ
เอาเปล่า
ก็ได้ครับ ขอโทษในความไม่สะดวกด้วยนะครับ วันนี้เห็นเป็นเซิร์ฟไทย
ไม่หรอก คือ มีอะไรอยากจะบอกกับฟุก
ครับ
ที่กูเข้ามาเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
แม่งเขียนว่ายาราไนกะ
โอ้แสดงว่าคุณเป็นสาวกแน่นอนครับ อาเบใช่ไหม
อืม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 
เฮ้ยไม่ ไม่จริงสิครับ คุณผู้ชมผมจะบอกอย่างอย่าง จริงๆเขาเป็นโลลีนะครับ คุณกายแคทเกมนะครับ
อยากตายเหรอ
โอ้ ผมพูดความจริง ผมเปิดเผยให้โลกรู้
ทำไมเจ้า ทำไมเจ้าชอบโกหกในสิ่งสิ่งนี้
Fuck you
ชื่อห้องการแคสเกมเซิร์ฟหนึ่ง
อ่ะโอเคครับ รอสักครู่ครับ เรื่องผมแหลกครับ ต้องเข้าใจนะครับ เรางบทุนต่ำ
เฮ้ยนี่นี่ด่านนี้ด่านนี้ตัวจี๊ดเลยตัวจี๊ดเลยด่านนี้
<laughs> ชื่อว่าอะไรนะครับ
ลาลาดีม
ไม่ใช่ครับ ชื่อว่าอะไรนะครับด่าน
การแคสเกม
กายแคทเกมมายังครับ
รอแป๊บหนึ่ง อีดวก
ผมนี่ตดรอเลยนะครับเนี่ย
เหม็น
ขี้
จุงเบย
ตามนั้น อ่ามาแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวได้รู้กัน
ฝึกขึ้นอยู่ไหน
ผมนะครับ จะรับบทเป็นคุณริวจิตกุนเงี้ยวนะ ถามว่าจิตกุนเงี้ยวคืออะไร
จิตสัม
คุณเอ่อลองไปผวนดูครับ หรือไม่ก็
จิตสัมผัสไข่
หรือไม่ก็ไปเปิดทรานสเลทของพี่เจดก็ได้นะครับ
จิต
พี่เจดนี่ใคร เดี๋ยวคุณลองเกะ
เจนเจนสดัดถัดได้ถึงไข่
แล้วแต่ครับ แต่จังหวะนี้ผมเปิดวิ่งแล้วนะครับ
ไข่ปูปลา
กูไปแล้วครับ กูไม่ได้อยู่รอมึงแล้วครับ
ลืมไปเนี่ยว่าแม่งวาร์ปได้
เร็วๆเลยครับ มึงก็วิ่งดิครับ
ครับผมเครื่องกูแหลกฮะกูกู ผมถ่ายผมแคสอยู่ฮะ
เอ่อ วิ่งตามตูดติดๆเลยนะครับ
เออเออดมตูดยัง
ยัง อยู่ไกลเป็นโลมึงยังจะดมตูดได้อีกเหรอ
มา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูตูดไอ้ดูหลัง
ดูตูดดูหาโป๊กก่อนครับ
มามาหาที่สักที่แล้วเดินเข้าไปเสียวเข้าไปเลย
เอ๊ะ
เดินเข้าไปไง
เดี๋ยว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 
อะไร
คุณใช้ศัพท์ว่ายังไงนะมันถูกบรรราชบัญญัติไหมเนี่ยภาษาไทยวิบัติหมดนะคุณ
ถูก วิบัตินี่คือแบบโลกแตกเลยอะ
บอกว่า what the fuck ต
ดู
มโอ้
ม เล่นที่อะไร
เล่นนี่อะไรครับดาวแค่นี้
มึงออกมาดิเออ หวังว่าแม่งไม่วาร์ปดักหน้าเรานะ
จังหวะนี้สปินไล่ลาวแล้วครับ
เอาเอาเข้าไปเข้าไปเดี๋ยวแม่งดักหน้านี่กูไม่ช่วยนะ
เดี๋ยวได้รู้กันนะ
ไม่หา
คุณริวจินมุนเงี้ยว วิ
แขนอยู่ไปเนี่ย
จังหวะนี้ผมขึ้นโฆษณาวิดีโอคลิปสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น เฮ้ย
โอ้ยหวังว่าคงจะได้ตังค์นะ
แล้วทำไมผีไม่ออกมาสักทีไม่เร้าใจผมเลยโอ้
เรียบร้อยมึงตายเป็นศพแรก
กูเตะมือเลยแหละครับ เอ๊ะวิ่งลงมาข้างล่างโดยด่วนเลยครับ
ไหลลามไหลลาม
ไหลลาวโดยด่วนเลยครับ
ลงมาแล้ว
ไม่งั้นคุณโดนล่อได้ง่ายๆเลยครับ
มึงเดิน มึงเดินไม่เสียเลยฟุก
เดินไม่เซียนเลยครับได้ของ
โอ้ยแม่งมาหลังแล้วแม่งมาหลังแล้ว
โอ้โหวิ่งเลยครับโกยแหลกครับโกยแหลก
สเปนไหลลาวสเปนไหลลาว สเปนไหลลาวกูว่าแม่งวาไปแล้วแหละ
ไม่แน่ครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจเทเลทับขี้ครับ
ฟุกเดี๋ยวนี้มุกเยอะว่ะว่าช่างซ่องแขนเลยดีกว่าไหมฟุกฮะมุกมึงเยอะว่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวผม มีโครงการอยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ผมอยากดูวิดีโอคลิปสำหรับผู้ใหญ่ที่ขึ้นโฆษณามากเลย
นางเอ็ก โป โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วแม่งมาอีกแล้วมันจะแดกกูแล้วมันจะแดกกูแล้วมันจะแดกกูแล้ว
โอ้วิ่งดีครับ กูวิ่งคนแรกแล้วครับกูไม่สนเบื่อแล้วครับ
อีสานอ้าวไอ้เหี้ยกูเร็วเลยมึงอ่ะ เฮ้ยแม่งไม่หยุดเดินด้วยอ่ะ
เออ พี่เอกคอยเคยกล่าวไว้ครับเอาตัวรอดเป็นยอดดี
ไปแล้ว โอ้ย
เอาตัวรอดเป็นยอดดีประชาชีทุกคนต้องทิ้งให้หมด
มึง มึงยังมึงยอดใจ
ชายฟันชายคือยอดชายครับ โอ้กูเลยเปื่อยแล้ว
มึงก็เดินไปสิ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
อยู่ดีๆจอผมดับเฉยเลยครับ
ฟุก อยู่ไหน What เกิดอะไรขึ้น
กูสะสมครบแล้วครับกูรอดแล้ว
What the What the heck What the heck that thing แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว
กูรอดแล้วครับคุณที่รู้ๆมึงอยู่ต่อไปเลยครับ
กล้วยเล็กเอ้ย
อืมจงขอให้มีความสุข
หาฟุกไหนลองหาแบบนี้เดี๋ยวเข้าด้วย ดูชื่อห้องด้วยเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรดี
เราพอกันดีกว่าไหมหรือว่าจุใจยัง
ไม่ยังยังไม่จุใจฮะเรา
อ่าเรียบร้อยครับ
เราจะไปเราจะไปเกณฑ์สักเซิร์ฟหนึ่ง
เรียบร้อยครับพอไม่มีน้อง
ไปแล้วหนึ่งฮะโอเคสำหรับ
เครื่องดับไปแล้วขอจบการแคสเกมไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
<laughs> ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียด